ถวายพรพระ 8 บท พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสาปราติงโครัมปนาลวกมากมทัตยาคังคันติ
สุทันตวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตจยมังคลานิโอขิตขากมติหัตตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทลังอิวคาปินี
ยา
จินจายทุตวัจนังชนกายมาเชสันเต
นะโสมวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิสัจจัง
วิหาย
มติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญา
ปฏิปัจจริโต
ชิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเต
นะเท
ระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตทางพรหม
มัง
วิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอ
ตา
ปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิอิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย